สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ หัวข้อในวันนี้ คุณคือผู้รักษา ไม่บังเอิญที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้ คุณดึงดูดกับคำว่าผู้รักษา หรือเรา healer คนที่มาเพื่อเยียวยาผู้อื่น คุณเชื่อไหมว่าบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการที่คุณได้ช่วยเหลือ ใครสักคนหนึ่งให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มากกว่าการช่วยเหลือเรื่องทรัพย์สิน มากกว่าการช่วยเหลือในเรื่องด้านอื่นๆ คือการช่วยเหลือในการให้ความรู้ ในการใช้ชีวิตให้กับคนคนหนึ่งได้ลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือข้อความในวันนี้ที่จะส่งถึงคุณนะคะ เพราะว่าพิเศษมากๆ พิเศษตรงไหนอีกแล้วแม่หมอ ก็พิเศษตรงที่ว่าแม่หมอจะทำคลิปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแม่หมอทำไม่ได้ จะทำคลิปหัวข้อที่แม่หมอแบบตั้งใจไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไม่ได้ <laughs> ก็ไม่เข้าใจต้องมีแบบเหมือนโทรศัพท์เข้าข้อความเข้า หรือแม่หมอจะต้องไปธุระตรงนู้นตรงนี้อยู่ตลอด และสรุปแล้ว คือหัวข้อนี้มันลอยเข้ามาอ้อแสดงว่าจักรวาลอยากจะให้คุณรู้ในหัวข้อนี้แน่นอน แม่หมอถึงบอกไม่บังเอิญไม่บังเอิญจริงๆ ไม่ใช่ว่าแม่หมอจะมาทำนั่งทำแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยต้องมีเหตุต้องมีปัจจัยแล้ววันนี้ก็พิเศษจริงๆ เพราะไม่ได้ทำเลยผ่านระยะเวลามาเรียกได้ว่าหลายชั่วโมงมากๆ กว่าจะได้ลงตัวที่คลิปคำว่าคุณคือผู้รักษานะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อนเลย ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะแม่หมอขอดูพลังงานของคุณสี่ดาบแล้วก็เจ็ดเหรียญสี่ดาบกับเจ็ดเหรียญบอกอะไรสี่ดาบคือการปล่อยวางเจ็ดเหรียญคือการเฝ้ารอ ในตอนนี้อยู่ในช่วงของการเยียวยา อยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเอง อยู่ในช่วงของการที่เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเหมือนรักษาบาดแผลรักษาบาดแผล บางคนก็เจอปัญหา เจอปัญหา เจอความทุกข์ใจ เจอความท้าทาย แต่คุณก็ผ่านมาได้ โดยที่บางครั้งไม่จำเป็นจะต้องไปแก้อะไร ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบพยายามที่จะให้เหตุการณ์มันดีขึ้นโดยเร็วไม่เลย เพียงแค่คุณปล่อยวาง แล้วก็ปล่อยให้เวลาเยียวยา ใจเย็นประมาณนี้เลย บอกตัวเองว่าใจเย็น แล้วก็ปล่อยวางสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น ขออีกสัก3ใบนะคะ ขออีก3ใบ5ดาบ เจอปัญหาจริงๆ มีประเด็นเจอปัญหา ใช่ ที่ผ่านมาเจอปัญหามีประเด็นเกิดขึ้นนะกับใครสักคนหนึ่งสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยเลยสถานการณ์ที่ เรียกได้ว่า ต้องใช้ power ในตัวเองมากๆที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้ที่จะผ่านเรื่องนี้ไปได้คุณผ่านเรื่องนี้มาได้ยังไงรู้ไหมผ่านมาได้จากการที่คุณหันกลับมารักตัวเอง คุณมันมีความสุขไพ่ใบกลางเนี่ย คุณมีความสุขกับตัวเองคุณเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้วก็พอคุณเข้าใจความรู้สึกของตัวเองเหมือน take care ภายในใจของตัวเองอะเลยทำให้คุณมี power ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณมัวไป take care คนอื่น take care คนที่เขามีประเด็นด้วย ยิ่งถ้าเกิดคนมีประเด็นกับคนในครอบครัวคนรักเนี่ยเราจะรู้สึกแคร์เขา แล้วความรู้สึกของเราจะไปดิ่งที่เขาเลยจะไปให้อยากให้เขาเข้าใจทุกอย่างอ่ะมันก็เลยเครียดทีนี้ว่าคุณอ่ะมารู้ความลับในการผ่านสถานการณ์ต่างๆโดยการที่คุณหันกลับมา take care ตัวเองนี่แหละคือความลับที่มันไม่ลับ ความลับที่บอกว่าเป็นความลับเพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้ เพราะเราจะสนใจคนที่เขามีประเด็นกับเราว่าทำไมเขาคิดแบบนั้นนะทำไมเขาไม่เข้าใจเรานะทำไมเขาต้องพูดแบบนั้นทำไมก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมโดยที่เราไม่ได้กลับมาเยียวยาตัวเองก่อนเลยช่างเขาเถอะเขาจะคิดยังไง เขาจะชอบเราหรือไม่ชอบเราเขาจะทำอะไรกับเราก็แล้วแต่เขามันเป็นปัจจัยของเขามันเป็น soul plan ของเขามันเป็น pattern ของเขาแต่สำหรับเราอะเราต้องรู้ตัวเอง คุณมา get ตรงนั้นว่าฉันต้องรู้ใจตัวเองสิฉันก็ทำได้ดีที่สุดก็แค่นี้แหละ เขาจะชอบไม่ชอบเขาจะมีอะไรต่างๆที่มี feedback กลับมาหาคุณก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาคือปล่อยวางตรงนี้แล้วก็ take care ตัวเองจนทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ ช่วงระยะเวลานี้คุณจะต้องเยียวยาหัวใจของตัวเองรักษาบาดแผลจริงๆคุณจะต้องรักษาบาดแผล ให้มันหายดีก่อนนะคะรักษาบาดแผลให้มันหายดีก่อนแล้วค่อยพลิกฟื้นสถานการณ์เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆก็จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งไพ่6ถ้วยเป็นไพ่ของการกลับคืนสู่ความสุขกลับคืนสู่ความรู้สึกดีๆ เพราะคุณก็ต้องการคุณต้องการที่จะแบบให้สถานการณ์มันดีขึ้นให้ทุกอย่างมันลงตัว ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลและแม่หมอเชื่อได้ว่ามันจะผ่านไปได้เพราะคุณเคยผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยเคยผ่านมาแล้วทุกครั้งจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเลย ไม่ชอบที่จะทะเลาะกับคนอื่นไม่ชอบที่จะมีประเด็นอะไรที่มัน วุ่นวาย เพราะความไม่ชอบของคุณคุณจึง หาทางออก และเป็นทางออกที่เก็ตมากๆคือการเยียวยาตัวเองการหันกลับมา take care ตัวเองใส่ใจความรู้สึกของตัวเองก่อนเราไปใส่ใจความรู้สึกคนอื่นได้ ไม่เต็มอะ ยังไงก็ไม่เต็มเราเติมความรู้สึกให้กับคนอื่นได้ไม่เต็มให้เขาเป็นคุณพ่อคุณแม่เราอีกเป็นลูกเป็นสามีภรรยาเราก็ไม่สามารถที่จะทำถูกใจพวกเขาได้ 100% และพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำถูกใจเราได้ 100% ด้วยเช่นกันดังนั้นในตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการหันกลับมาเยียวยาหัวใจตัวเองรักตัวเอง และคุณก็ทำได้ด้วยนะคะนี่คือพลังงานของคุณ คุณคือผู้รักษาอันดับแรกคุณต้องรักษาหัวใจตัวเองก่อนนะ คุณรักษาหัวใจตัวเองโดยหาเหตุผลในการรักษา ที่เป็นแบบเป็นจริงที่สุด make sense ที่สุด สมเหตุสมผลที่สุด ดูแล้วมันโอเคที่สุดมันจริง แม่หมอบอกว่าให้หันกลับมารักตัวเอง พอลองปุ๊บมันจริงอ่ะ มันรู้สึกดีขึ้นอ่ะ รู้สึกว่าพอเราโน้มกลับเข้ามาหาตัวเองเนี่ย มันเหมือน power มันขึ้น power มันมากขึ้น แล้ววันนี้ คุณต้องการรู้หรือคุณควรรู้เรื่องใดมากที่สุด ราชาถือไม้เท้า สองไม้เท้า ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ ราชาถือไม้เท้า สองไม้เท้า คุณกำลังเติบโต แล้วก็ The High Priestess ขนลุก ขนลุก พอ The High Priestess ขึ้นเนี่ย แบบไม่รู้สิ ขนลุกอะสัญชาตญาณของคุณแรงมากๆ The High Priestess เป็นคนที่มีสัญชาตญาณแรงมากๆ แล้วก็เป็นสัญชาตญาณที่คำว่าสัญชาตญาณแรงอะคือคนมีเซนส์ เป็นคนที่มีเซนส์ มีเขาเรียกว่าพลังของจิตวิญญาณอะค่อนข้างที่จะ ออกแนวลึกลับ แล้วก็โดดเด่น ในตอนนี้นะ ถึงเวลาที่คุณจะได้ทำงานของตัวเองได้เต็มที่ แล้วงานของคุณน่ะเติบโตด้วย สิ่งที่คุณต้องการน่ะ passion น่ะงานของคุณ การใช้ชีวิต ทุกอย่างเลย ทุกอย่างลงตัว ทุกอย่างลงตัว แล้วก็การเงินดีการงานรุ่งเลิศบอกได้เลย เกิดจากสติปัญญาของคุณ ความสุขของคุณจะกลับคืนมาอีกครั้งแน่นอน คุณคือผู้รักษา คุณคือผู้เยียวยา ต้องขออภัยนะคะ แม่หมอจะต้องขอพูดว่าตัวแม่ ตัวพ่อ <laughs> อะไรประมาณนี้ คือระดับคิงอ่ะ ระดับคิง ระดับ The High Priestess อ่ะ เป็น คนที่มีองค์ความรู้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบนุ่มลุ่มลึก แม่หมอจะพูดยังไงให้แบบนึกถึงภาพอ่ะ เป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกมากๆ แล้วก็แบบความคิดนี่เฉียบคม มีทักษะทางด้านจิตวิญญาณ มีทักษะในการสื่อสาร แล้วก็มีทักษะในการเอาตัวรอด ทักษะในการเอาตัวรอดของคุณเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ สัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคนมีจุดหนึ่งที่มนุษย์มีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดอยู่เสมอ และการเอาตัวรอดของคุณน่ะไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัว คนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ฉันต้องรอดไว้ก่อนอะไรไม่ใช่แบบนั้น การที่มีสัญชาตญาณเอาตัวรอดของคุณคือการที่คุณรู้จักแก้ไขปัญหา คุณไม่ต้องการให้ตัวเองทุกข์ และคุณก็รู้ว่าฉันไม่ชอบความทุกข์แล้วฉันจะไปอยู่กับความทุกข์ทำไม นี่แหละคือเก็ตที่สุดแล้ว คุณจะไม่โทษคนอื่นไม่ตีโพยตีพายในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เลย คุณเอาตัวรอดของตัวเองได้โดยการแก้ปัญหา แก้ปัญหาในเหตุการณ์เฉพาะหน้าในสถานการณ์ที่คุณเผชิญได้แบบขั้นเทพ และคุณจะได้เติบโต เพราะว่าไพ่สองไม้เท้าเนี่ย เห็นไหมจะแปลกนิดนึงตรงมีแมวด้วย แมวเป็นสัญลักษณ์ของอะไร แมวเป็นสัญลักษณ์ของสัญชาตญาณเซนส์แล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่ มันมากกว่าตาเนื้อเห็นน่ะ คุณรู้คุณเห็นในมุมมองที่มีวิสัยทัศน์ที่แบบ กว้าง แล้วก็สูงกว่าคนอื่น มุมมองของคุณนะสูงกว่าคนอื่นคำว่าสูงนี่ไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันสูงส่งกว่าคนอื่นอะไรไม่ใช่ประมาณนั้นนะจริงๆแม่หมอก็ต้องมาขยายภาษาไทยอีกที สูงมุมวิสัยทัศน์อะวิสัยทัศน์ vision การมองการไกลอะไรอย่างเงี้ยการมองเห็นที่แบบมันไกลขึ้นคุณไม่ได้มองเหตุการณ์ตรงหน้าของคุณเพียงแค่สมมติยกตัวอย่างว่าคุณมีประเด็นกับคนคนนี้ คนส่วนใหญ่อะเขาจะแบบมองแค่ว่าไอ้คนคนนี้มันไม่ดีทะเลาะกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาจะมองแค่ตรงนี้คือมองตื้นๆแค่ตรงนี้แต่คุณไม่ใช่ถ้าเกิดคุณมีประเด็นกับใครสักคนเนี่ยคุณจะมองลึกเข้าไปเลยว่าอ๋อเขากำลังคิดไอ้นี้อยู่เขากำลังคิดแบบนี้อยู่นี่เขาก็ต้องไปเจอสถานการณ์นี้มาเขาถึงได้พูดแบบนี้ เนี่ยเขาต้องไปเครียดอะไรมาแน่นอนเลยเขาถึงได้มาพูดกับคุณแบบนี้และเขาต้องไปเจอคนที่เป่าหูเข้ามาแน่นอนเลยเขาถึงได้มามีอาการกับคุณแบบนี้เนี่ยคุณมองการไปแบบไกลมากๆคือมองแบบเข้าใจคู่กรณี มองแบบเข้าใจสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า แล้วทีนี้ก็หลุดเก็ตไงไม่บานปลาย ทุกครั้ง ที่เกิดสถานการณ์ตรงหน้า คุณจะไม่ค่อยปล่อยให้สถานการณ์บานปลายคุณไม่เคยโกรธใครข้ามปี ไม่เลยคือ ไม่ เป็นคนที่ไม่ค่อย ชอบความ toxic ใช่ไหม แม่หมอรู้สึกได้ว่าคุณไม่ชอบความ toxic และนี่เป็นเรื่องดีของคุณนะถึงแม้คุณจะเจอความ toxic ของใครรอบตัวของคุณแต่จะออกได้ไวที่สุด คุณจะลืมไปแล้วว่าคนคนนี้เคยทะเลาะกับคุณหรืออะไรเนี่ย บุคลิกของคุณเป็นแบบนั้นแล้วก็มุ่งหน้าสู่ความสุขของตัวเองอยู่เสมอๆนี่แหละเขาเรียกว่าผู้เยียวยา คนที่จะมาเยียวยาคนอื่นได้เขาจะมีสัญชาตญาณโดยการเยียวยาตัวเองได้ก่อน ถ้าเกิดคุณเป็นอย่างที่แม่หมอพูดมาถูกทางแล้ว คุณมาถูกทางแล้ว สังเกตว่าตัวเองจะปิดจ็อบสถานการณ์ต่างๆด้วยเหตุและผลเสมอใช่ไหม สิ่งนี้เกิดมันต้องมีเหตุผลอย่างนี้อะไรแบบนี้แล้วทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วคุณก็รู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้น ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ชีวิตคุณง่ายขึ้นแน่นอน5ถ้วย3ไม้เท้า แล้วก็4ถ้วย อัศวินถือเหรียญ แล้วก็1ดาบ อย่างที่บอกไปถ้าตัวเองเผลอเครียดเผลอกังวลเผลอนึกถึงอดีตอ่ะมันจะทำให้คุณทุกข์แล้วก็คุณจะถูกกระตุ้นจากข้างในเยอะมากๆเลย ว่ามันไม่ชอบมันอึดอัดอ่ะเพราะคุณเครียดเครียดเครียดไปอย่างเงี้ยนะเรื่องแบบคอยตามอารมณ์โดยที่บางทีเผลอเขาเรียกว่าเผลอไผไปตามอารมณ์ทีนี้ว่าพอคุณถ้าคุณเผลอไผไปตามอารมณ์ว่านึกถึงว่าโอ้โหเมื่อวานนั้นเขาไม่น่าพูดอย่างนี้กับเราเลยนะเขาไม่น่าเป็นอย่างนี้ต้องไม่น่าคอมเมนต์ไม่น่าที่จะมาแบบ มาตัดสินอะไรคุณแบบนี้เลยทำให้คุณเสียใจอะไรอย่างเงี้ยคุณเผลอ แต่พอทีนี้พอเผลอไปปุ๊บมันอึดอัด พอเผลอไปปุ๊บอึดอัด พออึดอัดปุ๊บหันกลับมาทบทวนตัวเองละเอ๊ะทำไมเราเป็นแบบนี้ทำไมเราไม่ชอบอาการแบบนี้เลยเนี่ยคุณจะเป็นแบบนี้อยู่เสมอเพราะว่าจิตวิญญาณข้างในของคุณต้องการเติบโตไม่ต้องการย่ำอยู่กับที่ไม่ต้องการอยู่กับสภาวะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง แม้กระทั่งความทุกข์แม้กระทั่งความสุขแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าจุดที่เติมเต็มแล้วคุณต้องการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จงอย่าแปลกใจ จงอย่าแปลกใจกับความรู้สึกของตัวเองจงอย่าแปลกใจกับการที่เป็นตัวคุณว่าทำไมคุณมีนิสัยแบบนี้ ทั้งที่คนอื่นบอกเฮ้ยจะยอมทำไมเฮ้ยจะแบบมีคนเป่าหูแบบอย่ายอมนะแต่คุณก็รู้สึกว่าไม่เอาอะช่างเขาเถอะ เขาอยากจะคิดอะไรก็ช่างไปเถอะอะไรเงี้ยกองเชียร์คุณจะเซ็ง <laughs> กองเชียร์คุณอ่ะเขาจะแบบว่าโอ้โหไม่มันเลยอะไรประมาณเนี้ย เป่าหูคนนี้ไม่ขึ้นเลยโอ้โหเชียร์ไม่ขึ้นเลยว่าจะให้มีประเด็นให้แรงขึ้นแรงขึ้นคุณรู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณจะดูเหมือนว่าแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ไม่ใช่ก็แล้วแต่ คุณมีความรู้สึกคุณไม่ได้แพ้คุณกลับสบายใจมากกว่า มันคือความฉลาดของจิตของคุณ แล้วก็ถ้าเกิดคุณ มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เติมเต็มอยู่ตลอดเวลา ตัวเองจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลา นี่คือก็ไม่ต้องรู้สึกแปลกใจ นั่นคือสัญชาตญาณข้างในหรือจิตวิญญาณข้างในของคุณน่ะคอยส่งสัญญาณคุณได้คอนเน็กกับเขาแล้ว ถ้ามีกรณีแบบนี้เป็นกรณีแบบนี้นะหลายๆท่านเลยเนี่ยคุณไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าตอนนี้คุณกำลังคอนเน็กกับจิตวิญญาณข้างในของคุณเขากระตุ้นให้คุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และคุณไม่เหนื่อยหรอก เป็นการกระตุ้นแบบนุ่มนวลแต่คุณไม่สามารถละความรู้สึกใดๆได้เลยตอนที่เขากระตุ้น การกระตุ้นในครั้งนี้เป็นเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องความคิดโปรเจกต์ต่างๆสิ่งที่คุณจะต้องทำแม้กระทั่งคุณจะต้องจดบันทึกแม้กระทั่งคุณจะอ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์หรือซื้อ สิ่งใดๆมาเพื่อ ทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นน่ะ นั่นคือสิ่งที่คุณ connect กับจิตวิญญาณข้างในของคุณแล้ว มันคือ ความฉลาดของจิตเขาเรียกว่าความฉลาดของจิต ถ้าเกิดมีอาการแบบนี้ก็นิ่งๆปล่อยให้ flow ไปตามสถานการณ์แต่เพิกเฉยไม่ได้หรอกสังเกตไหมคุณจะเพิกเฉยไม่ได้กับแรงกระตุ้นข้างใน นี่คืออุปนิสัยและพื้นฐานของคนที่เป็นผู้รักษาหรือผู้เยียวยาหรือ healer นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ เดท ความเปลี่ยนแปลงความลึกลับ เดทนี่ก็เปรียบได้กับคนที่มีเซนส์แรง มีเซนส์แรงเซนส์สัญชาตญาณพลังจิต คุณจะชัดเจน แล้วก็โดดเด่น เด็กถือเหรียญ6ดาบ แล้วก็ The Empress บอกได้เลยนะพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ โห1เหรียญ หลังจากนี้ต่อไปค่ะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญเพราะมีการ transform ตัวเอง มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและในช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงจากข้างใน คุณอาจจะรู้สึกได้จากข้างในบางคนนะจากข้างในแบบเต็มเลยเต็มร้อยเลยส่วนบางคนนะมันมาจากข้างในมาระยะหนึ่งแล้วแม่หมอคุณอาจจะบอกแบบนั้นแล้วก็ภายนอกด้วยมันเป็นการสอดคล้องกัน ระหว่างภายในจิตวิญญาณของคุณกับชีวิตภายนอกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบสอดคล้องกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็หลังจากนี้คุณจะต้องวางแผนให้ดี เด็กถือเหรียญคือการวางแผนการเฝ้าดูแล้วแถมมี1เหรียญด้วยเนี่ยโอกาสที่อยู่ตรงหน้าของคุณ จักรวาล ครูบาอาจารย์เขาส่งโอกาสดีๆอยู่ตรงหน้าคุณละ ให้คุณได้เห็น ให้คุณได้ไปสู่จุดหมายที่คุณรู้ว่าคืออะไร ทุกคนมีโอกาสอยู่ตรงหน้าและคุณก็รู้โดยสัญชาตญาณของคุณนี่คือโอกาสของคุณคว้าไว้ แล้วก็พาตัวเองเข้าไปสู่จุดที่ สุขสบายพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าอะไร ช่วงของบารมี ช่วงของบารมีของคุณจะถูกเติมเต็มการที่อยู่ในช่วงของบารมีเต็มเนี่ยก็คือการที่คุณจะได้แสดงศักยภาพของคุณจะได้โชว์ละ จะได้โชว์ของดีจะได้แบบ ฉันมีของดีอะไรฉันมีข้อดีอะไรฉันทำอะไรได้ดีที่สุดเนี่ยคือช่วงเวลาสำคัญคือช่วงนี้แหละ แล้วคุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิตแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิต เพราะคุณได้ทำในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของคุณแหละ บางคนนะถูกกระตุ้นมาตั้งแต่เด็กๆว่าอยากทำสิ่งนี้อยากเป็นคนนี้อยากเป็นคนลักษณะแบบนี้จนบางครั้งคุณลืมไปด้วยการใช้ชีวิตภายนอกเนี่ยจนลืมความฝันของตัวเอง พอมาถึงจุดนี้มันเหมือนความฝันในวัยเด็กของคุณเหมือนความฝันที่คุณปรารถนามาตลอด หรือแม้กระทั่งบางคนมันไม่ใช่ความฝันเลยนะแต่มันคือสิ่งที่มันเหมือน มันต้องการที่จะเป็นตรงนี้อยู่ตลอดเวลานี่แหละคือโอกาสดีๆนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจะให้คุณหยิบจับหรือจะให้คุณแบบคว้ามันมาคว้าโอกาสดีๆตรงนี้มา ให้คุณลงมือ นี่คือสิ่งที่ ข้อความที่ไพ่อยากจะออกมาบอกนะคะไม่ว่าพลังงานใดที่เขาอยากสื่อสารกับคุณในวันนี้เขาอยากบอกว่า ในช่วงนี้เวลานี้โอกาสทองอยู่ตรงหน้าคุณแล้วนะ Justice เป็นเหมือน เหตุและผล สมเหตุสมผล ชีวิตมันอยู่ในช่วงของ ลงตัวมันอยู่ในช่วงของเวลาที่ลงตัว แล้วก็ คุณรู้สึกว่า ไม่มีคำว่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีคำว่าทำไมฉันต้องเจอแบบนั้นไม่อะไม่มีละ คุณรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยฉันเลือกแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่ฉันเลือก นี่แหละคือชีวิต ตั้งแต่ถอยหลังไปเลย คุณชมคลิปแม่หมอวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานน่ะไปจนถึงวัยเด็กอ่ะ คุณรู้ว่านี่แหละชีวิตที่คุณเลือก ที่คุณมายืนอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนในการฟังคลิปของแม่หมอในวันนี้ คุณลองมองรอบข้างรอบตัว และคุณจะบอกกับตัวเองนี่แหละคือสิ่งที่ฉันเลือก คนที่ ไม่ว่าคุณจะ โทรศัพท์ เคสโทรศัพท์ พัดลม โซฟา ตุ๊กตา ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าของคุณเนี่ย คุณเลือกมันมาทางนั้นน่ะ คุณเลือกที่จะซื้อเข้ามา ดังนั้นคุณก็เลยมองว่าชีวิตทั้งชีวิตฉันเลือกเอง บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้เลือกเลย ทุกคนแบบยัดเยียด ทำไมต้องพาฉันอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วคุณเชื่อไหมว่าคุณเป็นคนเลือก เดี๋ยวคุณจะเก็ตมากๆในวันนี้ เก็ตมากๆเลยในคลิปนี้ จริงๆ คุณจะเก็ตมากๆ แม้กระทั่งสิ่งเล็กน้อย แม้กระทั่งปากกา แม้กระทั่งปากกา คุณก็เลือก คุณก็เลือกซื้อปากกาที่เป็นแบบนี้ หัวแบบนี้ เส้นขนาดนี้ นี่แหละคือสิ่งที่จะบอกกับคุณได้หลังจากนี้ต่อไป ฉันจะเลือกชีวิตในแบบที่ฉันอยากที่จะเป็น ฉันจะเลือกของฉันเอง มันเป็นความมั่นเหมาะ มันเป็นอะไรที่เหมือนการตัดสินขั้นเด็ดขาด ว่าคุณจะเลือกชีวิตในแบบไหน สามดาบ ราชินีถือดาบ แล้วก็หกไม้เท้า บอกได้เลยว่า จะไม่เสียใจอีกต่อไป บางคนเจอความรักสามเศร้า บางคนเจอความรักที่ผิดหวัง บางคนเจอเรื่อง toxic ต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดกับคนรัก หรือเกิดกับใครก็ตาม คุณจะตัดได้หมดเลย ปัญหาสามดาบเนี่ยเล็กน้อยมากๆ ราชินีถือดาบคือตัดได้หมดอะคือหันกลับมารู้แล้วว่าตัวเองมีค่า หันกลับมารู้แล้วตัวเองอยากเลือกอะไร ราชินีถือดาบคือคนที่กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะตัดไอ้เรื่อง toxic ต่างๆ กล้าที่จะตัดคนที่ toxic กล้าที่จะตัดคนที่เขาไม่ได้รักคุณ แล้วเราจะต้องไปรักเขาอยู่ทำไม อะไรประมาณนี้ เหมือนได้สติ เหมือนได้สติมากขึ้น ไม่ต้องฟูมฟายว่าทำไมเขาไม่ต้องไปจริงๆ ถ้าเป็นเกี่ยวกับบุคคลที่สามนะ ไม่ต้องไปโทษบุคคลที่สามเลย คนที่คุณจะต้องโฟกัสที่สุดก็คือคนของคุณ บุคคลที่สามเขาจะมายังไงเขาจะอะไรยังไงถ้าคนของคุณนี่เป็นในเรื่องรักสามเศร้าแม่หมอ แยกไปก่อนนะ นี่เป็นในเรื่องรักสามเศร้าคุณไปโฟกัสที่คนของคุณเลยแสดงว่าเขาไม่ได้รักเรา แสดงว่าเขารักเรายังไม่มากพอดังนั้นการที่เรารู้ว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วเขารักเราไม่มากพอเนี่ยเป็นสัญชาตญาณหรือเป็นสัญญาณ เป็นสัญญาณอะไรที่จะบอกกับคุณเป็นสัญญาณที่จะบอกกับคุณว่าคุณต้องรักตัวเองให้มาก นี่แหละคือช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะต้องรักตัวเอง เพราะคุณรู้สึกให้ทั้งชีวิตกับคนคนนี้ให้ทั้งชีวิตกับเขาไปแล้วเขาทำให้คุณเสียใจ จักรวาลอยากจะบอกกับคุณว่าไม่ใช่เราจะให้ความสุขของเราไปอยู่ที่บุคคลอื่นไม่ได้ เราจะต้องเยียวยาตัวเองนะเพราะความสุขของคุณเกิดที่ตัวของคุณ คนที่จะมาทำให้คุณเสียใจได้คือตัวของคุณ เพราะคุณไปโฟกัสว่าคุณไม่ได้ดั่งใจกับคนคนนี้เขารักคุณน้อยลงนู่นนี่นั่น ทีเนี้ยพอเนี่ยเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าคุณจะต้องหันกลับมาเยียวยาตัวเองถ้าเกิดคุณเจอกรณีรักสามเศร้าหรือเจอกรณีอะไรที่มันเจ็บใจมากๆอ่ะ เป็นดาบที่มันแทงเข้ามาในใจของคุณเลยเนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีว่าให้คุณหันกลับมารักตัวเองแล้วคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ราชินีถือดาบกับไพ่หกไม้เท้าก็คือไพ่แห่งชัยชนะ เหตุการณ์ในครั้งนี้มาเพื่อ คล้ายๆว่ามาส่งไม้ต่อให้คุณได้ไปรับช่อมะกอก รับช่อมะกอกช่อมะกอกเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ คุณจะได้รับ ชัยชนะในชีวิตคำว่าชัยชนะในชีวิตก็แตกออกไปเยอะเลยว่าฉันจะพ้นทุกข์ ฉันจะมีความสุขมากขึ้นสิ่งที่ฉันพยายามทำมาตลอด มันไม่สูญเปล่าหลังจากนี้ต่อไปฉันจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ความรักอาจจะไม่ใช่เส้นทาง เส้นทางของคุณอาจจะเป็นความรู้สึกดีๆคุณเลิกที่จะฝากความสุขไว้ให้กับใครคนใดคนหนึ่ง เพราะคุณรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออยู่ที่ตัวของคุณเอง นี่คือสิ่งที่เลิศและประเสริฐที่สุด เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของคุณจริงๆเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาเยียวยาตัวเองเพื่อที่จะไปทำหน้าที่เป็นผู้รักษาผู้อื่นได้อย่างเต็มตัว คุณเชื่อไหมคนที่เกิดมาเป็นผู้รักษาคือเหล่า healer ต่างๆเนี่ยเขาจะต้องผ่านด่านเยอะมากๆอ่ะอาจจะเยอะกว่าคนอื่น อาจจะเยอะกว่าคนอื่นเพราะเขาเลือกที่จะมาเข้าใจความเจ็บ เขาเลือกที่จะมาเข้าใจความเจ็บ อาจจะดูไม่แฟร์สำหรับคนที่เข้ากระบวนการ ใหม่ๆอาจจะดูไม่แฟร์ว่าทำไม แต่เชื่อได้เถอะคุณจะไม่ค่อยฟูมฟายกับคำว่าทำไมนาน เพราะคุณจะรู้สึกว่ามันคือเป้าหมายลึกๆของคุณอ่ะคุณจะรู้สึกแบบนั้น ที่ผ่านมานะคุณอาจจะไม่ได้เข้าสู่กระบวนการจิตวิญญาณคุณอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่านี่เป็นเรื่อง จิตวิญญาณนะมันเกี่ยวกับการพัฒนาจิตนะอะไรอย่างเงี้ยมันคือโซแพนอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่รู้แต่คุณรู้ไหมว่าคุณผ่านมาได้ทุกครั้งอ่ะ และโดยการที่คุณน่ะผ่านมาได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเลือกที่จะปลอบใจตัวเอง คุณเลือกที่จะเชื่อตัวเองทั้งๆที่คุณไม่ได้มีความรู้ เหมือนอย่างทุกวันนี้ เพราะอะไร เพราะมันคือสัญชาตญาณข้างในของคุณ มันคือจิตวิญญาณข้างในของคุณ เขาพยายามบอกทางคุณ และคุณก็เชื่อเขา คุณเชื่อใจตัวเอง ว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ คุณสามารถมีความสุขได้ และคุณสามารถให้ความรักกับตัวเองได้ คุณจะไม่น้อยใจตัวเอง คุณจะไม่ด้อยค่าตัวเอง หลังจากนี้ต่อไปคุณจะไม่น้อยใจตัวเอง คุณจะไม่ด้อยค่าตัวเอง คุณจะเห็นทุก เขาเรียกว่าทุกวิกฤต ทุกสถานการณ์ ทุกความท้าทายที่อยู่ตรงหน้าคือของดี นี่แหละคือของที่คุณจะต้องเรียนรู้ยิ่งกว่าหนังสือเล่มไหนอะไรประมาณนี้ คือการปฏิบัติ คือการรู้ของจริงเลย เพราะต้องสัมผัสของจริงก่อน ถึงจะได้ไปรักษาคนอื่นได้ เหมือนคนที่เขาทำยารักษาโรคอ่ะ เขาก็ต้องไปทดลองกับหนูทดลองใช่ไหม คุณอ่ะเป็นเหมือนหนูทดลองอ่ะ ต้องยอมรับ เพราะว่าเหล่า healer เขาจะเป็นแบบนั้นแหละ เป็นเหมือนหนูทดลองก่อน แต่ว่าก็คือผ่านมาได้นะ ไม่ใช่ว่าหนูทดลองก็คือตายไปอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ แต่คุณน่ะไม่ใช่ แม่หมอเปรียบเทียบเฉยๆ จนคุณประสบความสำเร็จว่าใช้ชีวิตแบบนี้มันดี แล้วคุณก็จะส่งต่อความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในชีวิตของคุณให้กับผู้คน ให้กับคนอื่นๆ ให้เขาได้แบบ ออกจากวงโคจรแย่ๆได้ และนั่นคือประเสริฐที่สุด แม่หมอเห็นคลิปหนึ่งนะ เป็นของต่างชาติที่เขาช่วยน้องแมวกับลูกอะ น้องแมวคือไม่มีแรงแล้ว คือนอนให้ลูก กินนมอะ แล้วก็แม่หมอก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปโดนอะไร แต่ว่าพอเขาไปถ่ายแล้วแขนเขาก็ยกไม่ได้อะไรไม่ได้ แล้วลูกก็ร้องอะไรอย่างเงี้ย คือน่าสงสารนะ คือแม่หมอรู้สึกว่าน่าสงสาร แล้วแม่หมอก็ จะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย ก็สงสารก็คือประมาณครึ่งนึงนะ แต่แม่หมอจะสงสารแบบ 100% คืออะไรรู้ไหม คือเหล่า healer ต่างๆ เข้าไปช่วยให้แมวตัวนี้ได้มีชีวิต ได้เลี้ยงลูก ได้แบบดีขึ้น ได้เดินได้ ได้ร่างกายแข็งแรง นี่แหละคือสิ่งที่แม่หมอน้ำตาไหล เพราะแม่หมอรู้สึกอินกับคนที่ชอบช่วยเหลือคน ไม่รู้ทำไม คือจะน้ำตาไหล คือเป็นคนที่ไม่ได้น้ำตาไหลกับความเสียใจอะไร คือน้อยมากอ่ะ คือช่วงระยะเวลา10 กว่าปีไม่ได้คือน้อยลงน้อยลงน้อยลง แต่จะน้ำตาไหลไวมากกับคนที่ช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคลิปการช่วยเหลือ แม่หมอจะซาบซึ้งหนึ่งเลยฝั่งของคนถูกช่วย แล้วก็ซาบซึ้งหนึ่งในฝั่งของคนที่เขาช่วยอ่ะ หายากมากๆเลยนะ ที่คนเราเกิดมาเพื่อเสียสละในการช่วยเหลือคนอื่น แล้วมีจิตใจดีๆที่จะช่วยเหลือคนอื่น คุณคือหนึ่งในนั้น คุณคือหนึ่งใน healer คุณคือหนึ่งในคนที่จะมาทำให้บุคคลอื่นเขาได้พ้นทุกข์ มาพระอยากบอกอะไรอีกคะ Strength เป็นคนที่เข้าใจชีวิตได้ดีเยี่ยมมากๆ เป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตได้ในตอนนี้ คุณยิ้มได้ละ คุณยิ้มได้ คุณเข้าใจชีวิตแล้ว คุณแบบเก็ตแล้ว แล้วก็6เหรียญเห็นไหม โอ้ จริงๆแม่หมอขนลุกคุณเห็นไหม เนี่ย จริงๆนะ เป็นพลังงานของ healer จริงๆ คือวันนี้เป็นพลังงานของ healer จริงๆ ที่เข้ามาในคลิปของแม่หมอ นี่คืองานของคุณ นี่คือภารกิจของคุณ และนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญในการที่คุณจะทำภารกิจนี้ ให้บรรลุ ชีวิตนี้อาจจะมีเป้าหมายสำคัญเนี่ย เพิ่งจะรู้อะไรอย่างเงี้ย แม่หมอฉันเพิ่งจะรู้เอง ผมเพิ่งจะรู้เองนะเนี่ยว่าผมเกิดมาเป็นคนคนนี้ ผมเกิดมาเป็นเหล่า healer ผมเกิดมาเป็นคนที่ คอยช่วยเหลือ เพราะมันรู้สึกดีอ่ะ พอมันได้ทำอาชีพจะเรียกเป็นอาชีพก็ได้นะ อาชีพนี้หรือสิ่งนี้มันรู้สึกว่า โอ้โห พลังงานมันมาจากไหนไม่รู้ นั่นแหละคือคุณ นั่นแหละคือตัวตนของคุณ นั่นแหละคือจุดประสงค์หรือ life purpose ของคุณ ให้คุณรู้ แล้วหลังจากนี้ต่อไปนะ แม่หมอบอกเลย คุณจะต้องไม่ด้อยค่าตัวเอง คุณจะต้องไม่เสียใจกับสถานการณ์ที่เจอ ทุกสถานการณ์ที่คุณเจอ คุณจะต้องมาประมวลผลทุกอย่าง กลับมาทบทวนตัวเองทุกอย่างว่าเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ยังไง นี่คือจุดสำคัญของคุณ ที่พิเศษมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ แล้วก็หวังว่าจะสร้างประโยชน์ สร้าง สิ่งดีๆให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เติบโตไปด้วยกันกับช่องแม่หมอ พอดีฝนตกพอดี ฝนตกพอดีที่บ้านเป็นยังไงกันบ้าง ฝนตกไหมช่วงนี้ ยังไงก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ